หัวเทียนเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่มีความจำเป็นต้องหมั่นตรวจสอบและเช็คอย่างสม่ำเสมอ เราจะเห็นความแตกต่างของระยะห่างระหว่างปลายแกนกลางและเขี้ยว ของหัวเทียนที่มีการใช้งานแล้วกับหัวเทียนใหม่ได้อย่างชัดเจน หากหัวเทียนจุดระเบิดโดยประกายไฟด้านข้าง ประกายไฟจะถูกทิ้งไว้บนพื้นผิวของฉนวน หากหัวเทียนอยู่ในสภาพเช่นนี้ จะส่งผลเกิดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เราจะเห็นความแตกต่างของการจุดระเบิดได้อย่างชัดเจน ซึ่งหัวเทียนที่มีอายุการใช้งานนาน และไม่ได้มีการตรวจสอบ เช็ค หรือเปลี่ยนตามระยะ อาจจะส่งผลให้เกิดการรั่วไหลของเปลวไฟ จะเห็นได้ว่าหัวเทียนที่มีการใช้งาน และไม่ได้รับการเช็ค และเปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอ จะเกิดการรั่วไหลของเปลวไฟ และอาจเป็นอันตรายต่อประสิทธิภาพในการจุดระเบิด และอันตรายต่อเครื่องยนต์ได้ หัวเทียนเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่ต้องการการเช็ค และเปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้นอาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการจุดระเบิด รวมทั้งส่งผลกระทบต่อการทำงานของเครื่องยนต์ที่จะผิดปกติ และที่สำคัญชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนก็จะได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน